สวัสดีจ้า ทอดปลาหลด ทอดปลาหลดกินข้าวกันพี่น้อง ปลาหลดกะโลละสามร้อยปลาหลดสดโลสามร้อย ทอดปลาหลดไว้กินข้าวกัน ปลาหลดจ้าซื้อมาหมักเองซื้อปลาหลดสดมาหมักมาตากแดดเองตากแดดเดียว ทอดปลาหลดกินข้าวกันเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ป่นปลาทูผักต้มทอดปลาหลด ทอดปลาทู ทอดปลาหลดแล้วนึงกี่ทอดปลาทู พี่น้อง อร่อยอร่อยจ้าปลาหลดปลาหลดปลาหลดอ๋อตัวนี้ยังบ่ทันพลิกเลยอ่ะ แต่ไฟแรงก็บ่ได้พี่น้องไหม้อะ ไฟอ่อนๆ ขอบคุณด้วยจ้าขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ กล่องก็ส่ายไปส่ายมาเด้อบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมือจับถ่ายเอาเลย <laughs> เอาแบบง่ายๆพี่น้อง ทุกอย่างทำออกมาจากธรรมชาติง่ายๆ ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจเด้อพี่น้อง